นาถเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดงานเทศกาลตรุษจีนเยาวราชเทิดไท้ 72 พรรษามหาราชินี 222 ปีไชน่าทาวน์ เวลา 17:15 น.วันนี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและหม่อมเจ้าสิริวัณวรีมหิดลไปยังซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษาบริเวณวงเวียนโอเดียนทรงเปิดงานเทศกาลตรุษจีนเยาวราชเทิดไท้ 72 พรรษามหาราชินี 222 ปีไชน่าทาวน์ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับกรุงเทพมหานครและประชาคมชาวสัมพันธวงศ์จัดขึ้นเนื่องในโอกาสเทศกาลตรุษจีนและเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 72 พรรษา ในการนี้ทรงกดปุ่มเปิดงานโดยลูกท้อจะลอยลงมาบนฝ่ามือของเฮ่งเจียซึ่งเป็นนักษัตรสัญลักษณ์ปีวอกโอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรซุ้มสาธิตศิลปะหัตถกรรมจีนอาทิ การผลิตทองรูปพรรณด้วยมือการเขียนภาพและอักษรจีนการทำโคมไฟกระดาษการปักผ้าด้วยไหมจีนและการชงชารวมทั้งการแสดงขบวนพาเหรดของนักแสดงจากสาธารณรัฐประชาชนจีนคือปักกิ่งซีอานมองโกเลียและยูนาน จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังโรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธิทรงเปิดซุ้มประตูโรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธิซึ่งจัดสร้างขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 72 พรรษาและในโอกาสก่อตั้งโรงพยาบาลมาครบ 100 ปีเพื่อให้การรักษาพยาบาลผู้ป่วยแผนกแพทย์แผนจีน ในการนี้ทรงจุดเทียนท้ายที่นั่งบูชาพระโพธิสัตว์กวนอิมซึ่งเป็นพระพุทธรูปไม้แก่นจันทร์แกะสลักจากจีนปางยืนประทานพรซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของคนไข้และประชาชนในพื้นที่เป็นในการนี้ทรงเปิดซุ้มประตูประวัติศาสตร์ซุนยัตเซนซอยผลิตผลซึ่งจัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ประวัติศาสตร์ของชุมชนท้องถิ่นเพื่อรำลึกถึงว่าพื้นที่บริเวณนี้เป็นสถานที่ซึ่งซุนยัตเซนอดีตประธานาธิบดีจีนเคยใช้เป็นสถานที่พักอาศัยและกล่าวสุนทรพจน์เพื่อระดมทุนทางการเมืองเมื่อประมาณ 94 ปีก่อน จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังวัดโลกานุเคราะห์โดยมีพระมหาคณานำธรรมปัญญาธิวัฒน์เจ้าคณะใหญ่อนัมนิกายและพระสมณานำราชวุฒาจารย์เจ้าอาวาสและผู้ช่วยเจ้าคณะใหญ่อนัมนิกายเฝ้ารับเสด็จ โอกาสนี้ได้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อจัดหาครุภัณฑ์ทางการแพทย์การเรียนการสอนและสิ่งอำนวยความสะดวกในการรักษาพยาบาลณอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราชสำหรับวัดโลกานุเคราะห์เป็นวัดในพระพุทธศาสนาฝ่ายมหายานสังกัดคณะสงฆ์อนัมนิกายสร้างขึ้นเมื่อปี 2394 ในสมัยรัชกาลที่ 3 โดยพ่อค้าชาวจีนและชาวยวนเพื่อเป็นสถานประกอบศาสนกิจตามลัทธิพิธีฝ่ายพุทธศาสนาลัทธิมหายานซึ่งแต่เดิมใช้ชื่อว่าวัดตื้อเต้ตือต่อมาในปี 2442 เจ้าอธิการวินกิมเจ้าอาวาสได้ขอพระราชทานชื่อจากวัดจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงได้พระราชทานนามวัดใหม่ว่าวัดโลกานุเคราะห์ ต่อมาเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดมังกรกมลาวาสทรงนมัสการ บูชาพระสังฆจายแล้วทรงจุดธูปเทียนนมัสการบูชาพระประธานพระอุโบสถและถวายผลไม้แด่เทพเจ้าไทสวยเอี้ยสำหรับวัดนี้เดิมชื่อวัดเล่งเน่ยยี่ตั้งขึ้นเมื่อปี 2414 โดยพระอาจารย์จีนสมาธิวัฒน์เพื่อเผยแพร่พระพุทธศาสนานิกายมหายานต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานชื่อวัดเป็นวัดมังกรกมลาวาสสำหรับพระอุโบสถเป็นสถาปัตยกรรมแบบจีนหลังคามุงกระเบื้องลอนประดับลวดลายปูนปั้นรูปสัตว์และเครือเถาพระประธานเป็นพระพุทธรูปสีทองตามแบบจีนวิหารด้านหน้าประดับรูปเขียนสีเท้าจตุโลกบาลแต่งกายแบบนักรบจีนด้านข้างเป็นรูปพระในลัทธิเต๋าและเทพเจ้าซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของชาวไทยเชื้อสายจีน จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปนมัสการเจ้าพ่อเฮ่งเจียณศาลไต้เซียฮุกโจวซึ่งเป็นศาลเก่าแก่ มากกว่า 100 ปีและเป็นที่เคารพสักการะของชาวไทยเชื้อสายจีนตลอดจนชาวจีนจากฮ่องกงไต้หวันมาเลเซียและอินโดนีเซียนิยมเดินทางมานมัสการเพื่อขอให้มีโชคด้านการงานมีความปลอดภัยในการเดินทางและค้าขายเจริญรุ่งเรืองโดยรูปปั้นเจ้าพ่อเฮ่งเจียนี้ได้อัญเชิญมาจากประเทศจีน